คุณธนากรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับไปที่คุณธนากรครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณธนากร
คุณธนากรมีปัญหาอะไรครับ
ผมมีปัญหาเรื่องที่ดินที่แจ้งไว้อะครับผม
ที่ดินแจ้งไว้ยังไงเอ่ยคุณธนากร
อืม
คือว่าที่ดินตรงเนี้ยคือ ที่พี่ชายเอาพ่อไปโอนเป็นของตัวเองคนเดียวอ่ะแล้วทีนี้ก็เอาน้องพ่อไปเป็นพยานให้ วันที่โอนเป็นชื่อของตัวเองคนเดียว ทั้งที่ว่าตัวพี่น้องอะมีด้วยกัน5 คนนะครับ แล้วทีนี้เราคุยกันแล้วเขายังไงเขาก็ไม่โอนคืนให้อะเรามีวิธีไหนที่จะเอาคืนได้ไหมอะขอแบ่งได้ไหมอะ
อืม
ขอโทษขอโทษนะ ตอนนี้คุณพ่อยังอยู่ไหม หรือว่าอันนี้เป็นที่สมบัติ
ไม่อยู่แล้วพ่อเสียแล้ว
พี่น้องมีกี่คนคะ
พี่น้องมี5 คน
5 คน แต่พี่ชายเนี่ยคนเดียวใช่ไหมที่ไปโอนคือสมรู้ร่วมคิดกับใครคนอื่นไหม
จ้ะ ใช่ใช่ พี่ชายไปโอนเป็นชื่อของตัวเองคนเดียวเลยนาที่นาประมาณ 25 ไร่
อืม
25 ไร่โอน
โอนทั้งหมด
ตอน
ไปเมื่อไหร่
เลย
นั้นพ่อป่วยอะไรนะครับ
คะ โอนไปเมื่อไหร่คะ
โอนไปประมาณ7 ปีที่แล้ว
โอ้7 ปีที่แล้วแล้วเหรอ
ใช่
อืม
ครับ
เราเคยทะเลาะกันทุกวันเลยทะเลาะกันทุกหลายๆครั้งแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเอาคนเดียวเขาไม่ยอมให้ใคร
7 ปีที่แล้วเราเพิ่งรู้ตัวเหรอ เรารู้ตัวเมื่อปีที่เท่าไหร่คะ
รู้ตัวแล้วแล้วก็ทะเลาะกันมาตลอดแต่เรายังไม่เคยไปฟ้องที่ไหนไม่เคยไปปรึกษาที่ไหนเลย
โอเค
อืม
โอ้
งั้นผมขออนุญาตถามนะน้องฝนนะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ครับผม
พี่
อาจารย์
คุณธนากรครับตอนที่พี่ชายโอนที่นาเป็นของตัวเองคุณพ่อยังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณพ่อยังอยู่เขาโอนโดยวิธีไหนครับคุณพ่อไปโอนให้ที่สำนักงานที่ดินหรือว่าคุณพ่อมอบอำนาจให้โอนครับ
จะโอนให้ที่สำนักงาน ครับผมโอนให้ที่สำนักงานที่ดินครับแล้วก็มีน้องพ่อเป็นคนเป็นพยานให้
เป็นพยานเข้าใจครับแต่คุณพ่อไปที่ที่ดินเองใช่ไหมครับเพื่อโอนให้ลูกชายคนโตไม่ได้มอบอำนาจไปใช่ไหมครับ
ตอนนั้นพ่อไม่สบายเอาพี่ชายเอาพ่อไปครับผม
อืม
อ๋อครับ แล้วคุณธนากรกับประเด็นนี้คุณธนากรจะต่อสู้ว่ายังไงครับต่อสู้ว่า
น่าจะมีทางไหนที่เราจะเอา
คืออย่างนี้ครับคุณธนากร
จะสู้เอามาคืนมาได้บ้าง
อันอย่างนี้นะคุณธนากรนะ ผมอธิบายข้อกฎหมายก่อนนะ
อืมครับอาจารย์
ครับผม
ทรัพย์สินที่ดินเป็นชื่อของคุณพ่อนะครับ
ครับ
ครับ
ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่คุณพ่อจะจำหน่ายจ่ายโอนให้ใครก็ได้นั่นคือสิทธิ์ก่อนนะครับ
ครับ
อืม
ในวันที่คุณธนากรอ้างว่ามีการโอนที่ดินไปยังไปของพี่ชายโดยพี่ชายพาคุณพ่อไปยังสำนักงานที่ดินนั้นนะครับคุณพ่อต้องมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์
ครับผม ครับผม
ถ้าหากว่าทางคุณธนากรนะครับกับญาติพี่น้องเห็นว่าคุณพ่อไม่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ก็ต้องไปฟ้องเพิกถอนนิติกรรมการโอนซึ่งการโอนตรงนี้นะครับคุณธนากรทราบไหมว่าเป็นการโอนให้หรือเป็นการโอนขายครับ
ครับผม เป็นการโอนให้โดยเสน่หา
การให้โดยเสน่หาจริงๆมัน
อืม
อืม
ต้องเพิกถอนการโอนเนาะ น่าจะอายุความ1 ปีหรือเท่าไหร่เนี่ยคุณผลผมไม่แน่ใจนะแต่ไม่ยาวถึง7
ค่ะ
ปีแน่
มัน
7
นะครับ
ครับ
คุณพ่อเจอมา
ปี 7 ปีแล้วทำ
มัน
ใช่
ไงได้คะอาจารย์
คุณพ่อเจอ
ครับเนี่ยครับมัน
7ปีแล้วอ่ะ
ตอนไปตอนที่เขาเอาพ่อไปโอนน่ะ
ในที่พูดถึงข้อด้านข้อกฎหมายก่อนนะ
พ่อป่วยหนักมากเลยนะตอนนั้น
เดี๋ยวคุณธนกรฟังก่อน
คุณธนากรฟังเรื่องข้อกฎหมายก่อนนะ
อ๋อครับ
ข้อกฎหมาย
อืม
ผมครับผม
เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเลยล่ะว่าเขา ในขณะที่โอนไปสติสัมปชัญญะสมบูรณ์หรือไม่เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเขาก็เป็นคนสอบถามก่อนว่าจะโอนจริงหรือจะให้จริงหรือเปล่าจะให้ลูกใช่ไหมอย่างเงี้ยมันมีการสอบถามนะคุณผลนะที่เคาน์เตอร์นะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดไม่ดีไม่รู้เรื่องเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินเขาไม่จดให้นะ แต่ว่าอันนี้เราไม่รู้กระบวนการตรงนั้นว่าให้โดยเสน่หาจริงหรือถูกลูกพาไปเราไม่ก้าว
ครับ
อืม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 
ล่วงเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อืมอืมอืม
แต่ว่าวิธีการอย่างนี้เมื่อเป็นการให้โดยที่ตัวเองมีชีวิตอยู่นั้นโอกาสที่จะเพิกถอนต้องเป็นการเพิกถอนการให้ซึ่งเรื่องอายุ
ครับ
ครับ
ความต่างๆเนี่ยต้องเอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปพบอัยการจังหวัดในพื้นที่เขาแล้วล่ะคุณธนากร
ครับ
อืม
นอกเหนือจากนี้คุณธนากรไม่ต้องพูดถึงข้อกฎหมาย
โฉนดที่ดินเขาก็ไม่ให้เราเห็นเลยตอนนี้
เดี๋ยวคุณธนากรฟังอาจารย์แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรเรา คัดถ่ายได้นะคุณธนากรเราคัดถ่ายได้
ครับผม ครับผม
นะครับพี่น้อง 5 คน
อืม
ครับผม
ให้ไปที่สำนักงานที่ดินนะครับเพื่อขอคัดถ่ายโฉนดที่ดินแปลงนี้ว่าปัจจุบันเป็นชื่อของใครจดทะเบียนโดย
ครับผม ครับ ครับ
อืม
การให้เมื่อไหร่แล้วก็ให้โดยการพ่อไปเองหรือมอบอำนาจก็ที่คุณธนากรพูดเนี่ยจะได้เห็นจากเอกสารนะครับ
อืม อืม
หลังจากนั้นก็เอาเอกสารที่ดินทั้งหมดเนี่ยไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์คุณธนากรอยู่จังหวัดไหนครับ
ครับผมอยู่นครพนมครับ
ได้คุณธนากรไปกับญาติพี่น้องที่นครพนมเนี่ยครับไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก็ไปปรึกษาว่าประสงค์จะเรียกพี่ชายเนี่ยมาทำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นะว่าที่ดินจะแบ่งให้เราบ้างได้ไหมถึงวันนี้ไม่มีอายุความเรื่องกฎหมายมาเกี่ยวข้องก็ยังพูดถึงการไกล่เกลี่ยได้อยู่ครับคุณผลคุณบินครับ
ค่ะ
ครับ
นะอันดับแรกไปไกล่เกลี่ยก่อน
อืม คุณธนา อ่า
ถ้าพี่ชายมาก็คุยกัน
เรื่องแม่
ถ้าพี่ชายไม่มานะครับก็ลองปรึกษาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ก็ชื่อว่า
อ่า ลอง
วันเวลาที่ผ่านไปนะครับพอจะมีการฟ้องคดีเพิกถอนการโอนได้บ้างหรือไม่ นะครับ
อืม
อันนั้นต้องไปดูเนื้อหาเอกสารจากการที่ไปคัดที่ดินมาก่อน นะครับอันนั้นต้องให้พร้อมเลยและไปพบอัยการ
ครับ
คุณธนากรทันไหมครับคุณธนากร
อัยการ
ได้ไหมครับ
นะ
คุณธนากรได้ยินอยู่ไหม
ค่ะฟัง ได้ยินค่ะฟังอยู่ค่ะ
คุณธนากร
อ่ะอันนี้คุณ
เดี๋ยว
นะครับ
ธนากรไหมครับ
คุยกับคุณธนาก
อ๋อ
<laughs> เออคุณธนากรก่อน
รก่อนนะคะ
ฟังด้วยกันอยู่ค่ะพอดีเป็น
ได้
อ๋อฟังด้วย
สามี
นะครับ
กัน
ภรรยากันฟังด้วยกันอยู่
คุณธนากรกับพี่น้อง5 คนไปสำนักงานที่ดินในฐานะลูกของคุณพ่อนะไปลองขอคัดเอกสารมาหลังจากนั้นไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นครพนมให้เชิญพี่ชายมาไกล่เกลี่ยเก็บบอก
ค่ะ
ครับ
เจตนาให้ชัดเลยนะถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็ลองปรึกษากฎหมายว่าจะฟ้องคดีได้ไหมนะครับต้องเห็นเอกสารจากโฉนดที่ดินนั้นก่อนครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้นะโอเค
เอาเบอร์อัยการคุ้มครองสิทธิ์ของนครพนมไปนะคะลองโทรสอบถามอีกทีหนึ่ง042
อืม
ค่ะ
515
ค่ะ
611
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ตามนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณธนากร
โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
อย่างที่อาจารย์แนะนำ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เนาะก็คือไปสำนักงานที่ดินก่อนคัดโฉนดออกมาก่อนแล้วก็ไปติดต่ออัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะที่จังหวัดนครพนมเพื่อทำการเจรจาไกล่เกลี่ยว่า
ไปคัดก่อน
ครับ
จะไกล่เกลี่ยกับพี่ชายคนนั้นที่ไปโอนที่เป็นของตัวเองได้ไหมเพราะว่าอย่างที่คุณธนากรก็บอกแล้วว่าให้โดยเสน่หาในขณะที่พ่อเนี่ยมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนแล้วก็มีการโอนณตอนนั้น
ครับ ครับ
เนาะแล้วเรื่องระยะเวลาเนี่ยโอ้โหอาจารย์ต้อง7 ปีมันเลยไปนานมากเลยเนาะ
ใช่ครับเก็บไว้นานเกินไปบางครั้งบางคดีก็จะขาดอายุความแต่ว่านี้เราขอดูโฉนดก่อนดีกว่าให้อัยการเขาดูเอกสารให้ชัดก่อนดีกว่า